มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดข้าวต้มมัดเข้าพรรษากัน มื้อนี้ก่อนเข้าพรรษา เฮาก็เลยชวนหมู่ข้างบ้านกันนั่นละ มาเฮ็ดข้าวต้มมัดนำกันค่ะ ก็เตรียมกล้วย เตรียมใบตอง เตรียมถั่วดำ ต้มถั่วดำ แช่ถั่วดำไปต้มให้มันสุกค่ะ จากนั้นก็มาใส่กับข้าวเหนียวเฮา เพื่อเฮาสิมาเฮ็ดข้าวต้มมัดใส่เฮ็ดบุญมื้ออื่น 15 ค่ำก่อนเข้าพรรษาค่ะ วันอาสาฬหบูชา ใส่น้ำตาล ใส่เกลือจักหน่อย พอให้มันมีเค็มปะแล่มปะแล่มค่ะ คนให้เข้ากันดีแล้ว เฮาก็ค่อยใส่บักพร้าว ใส่บักพร้าวเข้าไป เพื่อความอร่อยค่ะ จากนั้นก็คน คนปรุงรสให้ได้ที่แล้ว จากนั้นเฮาค่อยสิเอามาห่อกันค่ะ จากนั้นนะ เฮาก็นำมาห่อค่ะ มาห่อใส่ใบตองที่เฮาเตรียมไว้แล้ว พับกีบให้เรียบร้อย จากนั้นเฮาก็สิมัดตอกกันค่ะ ก็จักตอกก่อนนิดนึง ให้ตอกมันอ่อนก่อนค่ะ เอาข้าวต้มที่เฮาห่อเป็นจีบสวยงามแล้วค่ะ มามัด มามัด มามัดให้มันแน่นค่ะ เพื่อเฮาสิได้นำไปต้มนะคะ อันนี้คือเฮามัด มัดแน่นเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สินำไปต้มนะคะ นี่ก็แม่นข้าวต้มที่เฮาเตรียมแล้วค่ะ จากนั้นก็ไปดังไฟค่ะ ดังไฟ เฮาดังเตาถ่านค่ะ มันสิได้ประหยัดแก๊สเฮาแน่นะ โอ้โห เต็มหม้อเลยค่ะเนี่ย เฮามัดกันเป็นชั่วโมงเฮาก็ได้นี่ล่ะค่ะ หลายมัดเติบอยู่คือ เช้าขึ้นมาเฮาก็พากันเอาข้าวต้มที่เฮาเฮ็ดแล้วนี่ค่ะ มาเฮ็ดบุญใส่บาตรกัน เป็นมื้อวันอาสาฬหบูชา ต่างคนก็ต่างได้ขนมนมเนย รวมทั้งข้าวต้มมัดเฮาค่ะ มาใส่บาตรหน้าบ้านเฮานะคะ ซอย 15 ค่ะ ทำบุญกัน ก่อนสิเข้าพรรษากันนะคะ ทุกคนก็ตั้งอกตั้งใจในการเฮ็ดบุญกุศลครั้งนี้ค่ะ ขอให้บุญกุศลนี้กลับไปสู่ทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ได้รับบุญกับพวกเฮาสุผู้สุคนนะคะ ขอบคุณหลายๆ จ้า